ตอนนี้เราก็เดินทางมายัง หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาตินะครับ ที่อวหนึ่งหรือว่าถ้ำพระธาตุนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปอุทยานถ้ำพระธาตุนะครับก็ต้องมาติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ จ่ายค่าบัตรเข้าชมคนละหกสิบบาทนะฮะ ส่วนผู้สูงอายุหกสิบก็เข้าฟรีนะครับขึ้นฟรีนะครับ ขึ้นถ้ำพระธาตุหกร้อยเมตรห้าร้อยเก้าสิบขั้นใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ทางขึ้นถ้ำพระธาตุนะครับ ประมาณหกร้อยเมตรนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีข้อมูลก่อนขึ้นชมถ้ำก็เส้นทางขึ้นชมถ้ำมีระยะทางหกร้อยเมตรใช้เวลาเดินทางขึ้นประมาณชั่วโมงเส้นทางมีความลาดชันมาก ต้องเดินขึ้นเขาเกือบตลอดเส้นทางไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ กับผู้ที่มีโรคประจำตัวสุขภาพไม่แข็งแรงหรือ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ทางขึ้นก็จะมีความลาดชันนะครับ เกือบหกร้อยเมตรครึ่งกิโลกว่า ตอนนี้ก็อีกสามร้อยเมตรนะครับ จะถึงตัวถ้ำนะครับ ตอนนี้ก็อีกห้าสิบเมตรนะครับ จะถึงตัวถ้ำพระธาตุนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงตัวถ้ำพระธาตุแล้วนะครับ เกือบหกร้อยเมตร เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ มาถึงจุดทางเข้าถ้ำนะครับต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับทุกครั้งก่อนเข้าถ้ำหากไม่พบเจ้าหน้าที่กรุณารอสักครู่ เพราะเจ้าหน้าที่กำลังบริการนักท่องเที่ยว ที่อยู่ในถ้ำนะครับ ข้อมูลก่อนเข้าชมถ้ำก็ มีอย่างนี้นะฮะถ้ำพระธาตุก็สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเจ็ดร้อยยี่สิบหกเมตรเส้นภายในเส้นทางภายในถ้ำก็มีระยะทางสองร้อยเมตรใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเพื่อความปลอดภัยของท่าน หากต้องการชมถ้ำโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ทางเข้าถ้ำนี่ก็จะมืดๆหน่อยต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางนะฮะ
อ่าพอถ่ายรูปให้
หลังจากที่เรารอเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับ ตอนนี้เขาก็จะนำทางเราไปเข้าถ้ำนะครับถ้ำพระธาตุ มันจะมืดหน่อยนะฮะ ต้องแจกไฟฉายคนละกระบอก
ของถ้ำนี้ครับถ้ำนี้จะมีทั้งหมดเจ็ดห้องนะครับ ห้องนี้จะมีที่เรียกว่าห้อง ห้องกบจำศีลครับ เดิมเราจะตั้งชื่อจากหินงอกก้อนด้านล่างตรงนี้ครับ นะครับ ซึ่งลักษณะโดยรวมจะคล้ายกับข้างล่างครับตรงที่ผมเข้าไป
ตรงนี้เรียกว่ากบจำศีล
นู่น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 ข้างบนนู่นน่ะเขาเป็นห้องเหมือนถ้ำเลย
อ๋อห้องกบจำศีล โอเค
ครับและตอนนี้จัดว่าเป็นห้องที่กว้างที่สุดของถ้ำนี้ครับ โดยห้องนี้จะมีความสูงโดยประมาณ ยี่สิบ เมตร
นี่เรียกว่าห้องท้องฟ้าจำลอง จะมีความสูง
ครับนี้ถ่ายรูปไม่ค่อยเห็นค่อนข้างมาก ตรงนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนหัวช้างนะครับ
คล้ายๆแมงกะพรุน คล้ายๆหัวช้าง
ซึ่งตรงนี้ก็จัดว่าเป็นห้องที่สามนะครับ ทางด้านบนนี้จะมีชื่อทางนะครับ
เหมือนกับแมงกะพรุน
ห้องนี้เราจะมีชื่อเรียกว่าห้องพระธาตุครับ เนื่องจากลักษณะหินงอกก้อนนี้ ลักษณะโดยรวมจะคล้ายๆเหมือนกับองค์พระธาตุหรือองค์พระนะครับ
ห้องพระธาตุ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่มาของชื่อถ้ำ ก็กับหินย้อยตรงจุดนี้นะครับ
ห้องเสาเอก
ซึ่งเขาจะย้อยเชื่อมต่อกันพอดีตรงจุดนี้ครับ
เป็นเสา ตรงจุดนี้ก็คล้ายๆรูปเต่าหรือไดโนเสาร์นะฮะ
ถ้าเราเอาไฟฉายส่องด้านหลังก็จะเห็น
หินแร่ฟอส โอ้โห สวยนี่ ส่องไฟแล้วจะมีแสง สีเหลือง หินย้อยหน้าเหมือนคน จะสังเกตเอาเองนะครับ
ลึกขึ้นก็มีสัตว์ที่
คล้ายๆกระต่าย
ถ้าเป็นที่เงาของที่
อ๋อ เงาก็จะเป็นโอเค
เงาโอเค หรือเงากระต่าย
สายก็จะเป็น
โถงนี่กว้างนะฮะ มืดหน่อย
การหลัง
ห้องนี้เป็นห้องปะการัง ห้องนี้เรียกว่าห้องม่านลิเก จัดว่าเป็นห้องที่สวยที่สุด มีความละเอียดนะ
สีขาว แต่ที่เป็นแบบปั๊บปั๊บปั๊บสวยอะขาวๆ
มีความละเอียดมากเลย
อ๋อลองในถ้ำเสียงจะดูดีนะมันกล้อง